โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ผม Chokokill นะฮะแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Payday 2 หรือว่า Payday 2 นั่นเองครับผม และในวันนี้เราก็มาอยู่กันในคลิป ด่านบูนะครับผม <laughs> Storyline เรายังอยู่ใน Storyline ครับผมไม่ได้เล่นนานลืมคำพูดหมดแล้วครับผม และในวันนี้เราก็จะมาเล่นด่านของไอ้นี่ครับผม DLC ใหม่นะครับผมแต่ก็ตอนนี้น่าจะไม่ใหม่แล้วล่ะที่ชื่อว่า San Martin Bank นะครับผม ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูผม stealth เนี่ยก็สามารถไปดูด้านบนนี้ได้เลยครับผมผมจะวางลิงก์ไว้ด้านบนนี้นะครับผมก็ไปดูกันได้ครับผมเป็นด่าน stealth solo นะครับผม first time ด้วย
Vlad has been very
นะแล้วในนี้เรา <laughs> ต้องพูดว่าคลิปนี้สิ
for payday, and you don't give me the loot, huh?
คลิปนี้เราจะ ไป บู๊กันนะครับผม
You don't say what is going on with Bain?
เดี๋ยว
Pah! The thing you did
ตอนนี้เขาบอกว่าวัดกำลัง
miners and the cartel,
จะวางแผนให้เราเนี่ยคอยช่วยเขา
caused me a lot of problems.
หาของสำคัญมา
I think
ไอของสำคัญมาผมเพื่อ
time to repay.
เขาเรียกไง
Bank is
ชดใช้
Coyote
ประมาณแบบ
Bullet owns it.
เขาเรียกไง
Tomorrow have used it for
หาของมาจ่ายให้วาดนั่นแหละเพราะว่า
some of my
วาดเองก็ช่วยเราเรื่องเบนด้วยครับผม
in a vault. It was a lot of money.
เราก็ต้องหาของมาช่วยให้วาดเนี่ยครับผม
Sentiment.
ก็คือเหมือน
You will get
ทดแทนบุญคุณเอาไว้ง่าย
you get
ที่คอยช่วยเรามาครับผม
future, you understand?
ไม่พูดนานนะวะ <laughs> ภารกิจของเราก็คือหาทางเข้าไปที่ธนาคารแซนมาตินครับผม San Martín Bank แล้วก็ตามหาแล้วก็เปิดตู้คลังวอลครับผมคลังแสงข้างใน แล้วก็เอาของล้ำค่าของวาร์เนี่ยมาให้หมดนะผมเท่าที่มันต้องการนะครับผม ผมก็จะมาเล่นในโหมด Dead Wit นะครับผม ไป let's go <coughs> ด่านนี้ผมอยากลองเล่นบูมากไม่รู้จะเป็นยังไงมันจะสนุกหรือเปล่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยลงด่านไม่ใช่ลงคลิป Payday บ่อยเท่าไหร่นะผมเพราะว่า น่าจะหันไปไลฟ์ซะมากกว่านะผมช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิป Payday บ่อยเท่าไหร่ครับผมแต่ก็ จะลงมาเท่าที่ต้องการนะผมถ้าผม ว่างอะไรเงี้ยผมจะลงมาให้นะผม
Even though it will take a lot of focus off our current operations in Washington.
โอเคครับผมโอเคเพื่อน
He
ตอนนี้เราจะต้องช่วยเหลือวาร์ดแล้วล่ะรอบนี้เพราะว่าเราติดหนี้เขา
In a town just south of Mexico City.
เดี๋ยวรอ
I'm a bit worried that
ให้มัน เดี๋ยวผมปิดเสียงก่อนแล้วกันแม่ง ปิดเสียงไหนวะ sound effect มั้ง นี่ครับผม โอเคเพื่อนตอนนี้เราจะต้องไปช่วยเหลือวาร์ดนะเพราะว่าเราติดหนี้เขาไว้อยู่ ถึงแม้ว่ามันจะทำให้เกิดเรื่อง แบบ ไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่ครับผมในเรื่องในวอชิงตันครับผมแต่ว่าเขาต้องการให้เราเนี่ยอยากจะแหกคุกไม่ใช่แหกคุกสิไปบู๊ในธนาคารแซนมาตินนะผม ตอนนี้เมืองนั้นมันอยู่ที่ทางตอนใต้ของ เม็กซิโกซิตี้นะผม ฉันเองก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าไอ้หมอนี่มันมีความลับอะไรหรือเปล่ามันถึงให้เราไปขโมยของให้มันเนี่ย แต่เขาบอกไอ้ว้าเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวเราก็รู้ถ้าเราได้เห็นมันเองแหละ มันก็เหมือนกับ puzzle อะไรสักอย่างเนี่ยครับผมที่เราต้องแก้ไขได้นะ แต่ว่าตอนนี้ฉันมีแผนที่จะเตรียมนายไปแล้วล่ะตอนนี้ ไอ้พวกไคโยป้าอีกแล้วเหรอ <laughs> มันก็คุมธนาคารนี้ด้วยเหมือนกัน โอ้อีกแล้วเหรอเนี่ย จากเท่าที่ โลกรู้มาเนี่ย ไอ้บูลัก character อะไรคนเนี้ย มันน่าจะเป็นใครสักคนที่มี เขาเรียกว่า มี ผมไม่รู้จะใช้ศัพท์คำว่าอะไร มันมีแบบ อะไรน่าจะเป็น พวกยศสูงอะไรประมาณนี้อ่ะยศสูงตีไว้ว่ามันยศสูงแล้วกันไอ้บูลักเนี่ยฮะ เพราะเดี๋ยวเราจะได้ไปฆ่ามันในบูลักแมนชั่นไงตอนนี้เรายังไม่รู้ไงว่าไอ้หมอเนี่ยไอ้หัวหน้าของหัวหน้าใหญ่สุดของมันอ่ะเป็นใครอ่ะแต่องค์กรของมันอ่ะน่าจะ แบบว่าจัดการมาดีมากอ่ะ เพราะฉะนั้นมาจัดการเรื่องนี้กันเลยดีกว่าเย่ เอาว่ะ ก็คือตอนนี้เขายังไม่รู้นะผมว่าไอ้บูลัก character เนี่ยที่วาจะไปขโมยเนี่ยมันเป็นของใครนะผม แต่ว่านั่นแหละ <laughs> หาเรื่องมันก่อนเลย อ่ะ แผนของเราครับผม ผมไม่รู้ว่าแผนไหนจะช่วยได้บ้าง เพราะฉะนั้นผมเอา วาสเซอร์ไพรส์ไว้ก่อนแล้วกัน โอ้โหมันกินตั้ง6แต้มเลยเหรอ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ มันบอกว่า it's going to be loud วาดมีของขวัญมาให้เราครับผม ของขวัญเซอร์ไพรส์
If you need someone there,
sniper กินไป1นะผม แต่ก็เอามาหน่อยแล้วกัน น่าจะช่วยเราได้ Black Zipline ผมไม่รู้ว่ามันจะช่วยอะไรไหม เอามาก่อนแล้วกัน เหลือ1แล้ว ไม่เหลืออะไรเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับผม
put this plan into motion.
อ่ะปืนที่ผมใช้ครับผม Akimbo Parabellum ครับผม ปืนลองเป็นปืน อ่านว่าไงวะเซส92 Pistol นะผม ผมไม่รู้จัก พวกศัพท์พวกปืนในโลกความเป็นจริงนะผม เพราะฉะนั้นผมจะเรียกแค่ชื่อในเกมเท่านั้นนะผม เป็นปืนจาก DLC Federal ครับผม ก็คือ DLC นี้นั่นเอง นะมี3ปืนนะผมสำหรับ DLC นี้ อ่ะ build ที่ผมใช้เป็น Rogue Gunslinger ครับผม แล้ว build ก็มีอาวุธพิชิตเป็น Buster เอาไว้ stun เรียกโจ๊กเกอร์ครับผม Doctor Black ระเบิด stun เล่นกับบอทถูกพิสูจน์ใส่ดอนนะผม จัดไปดอทคี sniper ปืนไอ้ sniper
Right, you chops.
<laughs> เอาละพวกอ๋อนี่ซับเดิมนี่หว่า อ้าวว่าไง พ่อหนุ่มโลก อุ้ยอะไรกันวะเนี่ย ราดอีกแล้วเหรอ ไอ้บ้านี่
Get out of here.
ออกไปจากที่นี่นะ <laughs> เฮ้ยฉันมาช่วยนะนี่มันเรื่องสำคัญ และฉันจะต้องรู้ให้ได้นะว่าพวกแกทำถูกต้อง
And you're going to make the entire
พวกเราจัดการไหวอยู่แล้วนะ
with my guys.
เพราะฉะนั้นแกไม่จำเป็นต้องยุ่งหรอก ไม่เอาหน้าโลกี้ <laughs> ร้านเนี่ยกำลังเศร้าเหมือนหนูเลย
Not fill my head with
<laughs> นี่แกเอาอะไรไปคิดเนี่ยฮะ
Going to stay, then sit back.
ถ้าจะอยู่แล้วก็นั่งเงียบๆแล้วกันไม่ต้องพูด ยืมศัพท์ของพี่เอกมาอีก <laughs> ไปบูครับผม
Better if you do this.
อ่ะ
Okay, friends.
wait at the bank โอเคมาลุยกัน
Make your way into the bank.
เข้าไปที่ธนาคารเลย ทำไมมันบอก wait at the bank อ่ะ ให้ไปรอที่ธนาคารแสดงว่าวาสเซอร์ไพรส์จะเป็นอะไรหรือเปล่าวะ ต้องดูก่อนนะผมว่าวาสเซอร์ไพรส์มันคืออะไร
Don't worry, my friend.
ไม่ต้องห่วงนะ
Vlad has arranged some help.
วาดมีคนมาช่วยแล้ว
Vlad.
แกทำอะไร เอาทำอะไรไปวะ น้องเขยอะจำได้หรือเปล่า
From a party in Chihuahua to hell. Oh, that
ฮะ ไอ้นั่นน่ะนะ <laughs> เดี๋ยวนะไอ GPS นี่พาไปไหนเนี่ยไปเท็กซัสตอนเหนือหรือตอนใต้อ่ะฮะ จะต้องยิ่งใหญ่มากแน่ๆเดี๋ยวมันก็ถึงแล้วล่ะใครวะน้องเขยรัฐ มาถูกแล้วป่ะโอ้โหขับรถมาเลย เฮ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ยโอ้ใช่อ้าว เฮ้ยโอ้โหเข้าเองโอ้โห เข้าธรรมดาก็ได้มั้งครับ เดี๋ยวทำอะไรแอชแชทวินอ๋อมันดึงไอ้นี่ นี่ปืนใหม่มาลองกันดีกว่าปืนนี้ผมยังไม่เทเลยนะ เอาผมไม่ได้ติดเลเซอร์เหรอเอาชิปหายละ เอากำเดี๋ยวนะ น็อกประตู โอเคถอยไปเลย อ๋อเหมือนกับ Hotline Miami ครับผมก็คือมันจะดึงโอ้ยใครมันยิงวะ เดี๋ยว หมอบให้หมด อ๋อ ปกติคือ เราต้องดิวไอ้นี่นะผม เพื่อที่จะเปิดไอ้นี่ได้แต่ว่า ถ้าใช้วาร์เซอร์ไพรส์มันก็จะเปิดไอ้นี้ให้เลยนะผม โอ้โหสุดยอดมาก อ่ะเปิดให้หมดเลย นี่ไง เรามาถึงไวมากครับผม มันน่าจะต้องมี server room สักไหนที่ไหนสักแห่งสิเราจะได้เปิดประตูได้ น่าจะอยู่ที่ชั้นล่างวัดเอานี่ไม่ใช่ชั้นล่างเหรอ ชั้นล่างหมายถึงชั้นเนี่ยแหละ โอเคหาห้องเซิร์ฟเวอร์นะผมนี่ไงหรือเปล่าเนี่ย แต่ถ้าหากเจอไอที เราสามารถเอาได้เดี๋ยวไอคนนี้เปล่า Find the IT guy on upper floor ไม่เข้าใจทำไมไม่แฮกคอมวะ ให้ฉันจัดการเองนะวัด <laughs> โลกระบน <laughs> ไม่น่าใช่มั้ง ไม่ใช่ครับผมน่าจะเป็นช่างวิศวะ มันบอกให้หา upper floor ครับผมก็คือชั้นบน จัดไป โอ้กระตุกหน่อยครับผม ตรงนี้ไม่น่าใช่ IT guy เหรอ พ่อหนุ่ม IT อยู่ไหนเอ่ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่อีกโอ้โห เอ้ยนี่ bank manager เนี่ย เอาเราต้องหาตู้เซฟด้วยป่ะเนี่ย ไม่ต้องมั้งเพราะว่าในตู้เซฟมันจะเป็น keychain ครับผม bank manager ไม่ใช่ เนี่ยครับผมถ้าหากเราไม่บูมันก็ ต้องไปนั่งดิวอีกเสียเวลาอีกครับผม ว่าเซอร์ไพรส์ก็ทำให้เรา skip ได้ผมแต่ว่าเสียแต้มไปตั้ง6เนี่ย เฮ้ยโอ้โห medic ชุดใหม่ด้วย เป็นปืน automatic นะผม นี่รู้สึกจะเป็น3ปืนแรกเลยที่เป็น automatic เนี่ย แล้วสรุปมันอยู่ไหนวะไอหมอนั่น โลกบอกให้หน่อย คือผมจำทางไม่ได้นะผม ชั้นบนปะวะ มันบอก upper floor แต่ไม่ได้บอกนะว่าผมว่าอยู่ ทางไหน หรือผมไม่รู้เอง เฮ้ยนี่เปล่า เฮ้ย นายหน้าคุณเนี่ยเหมือนใน DLC Big Bang เอ้าไม่ใช่อีก <laughs> สรุปมันคนไหนวะ มาให้หน่อยเอาเนี่ยไงอยู่นู่นโอ้โห สุบใครบอกหน่อย ลงแบบ tactical ชิล
He's there.
อ๋อเป็น <laughs> ไอ้เนิร์ดใส่แว่น <laughs> นี่มันโน้ตอุดม <laughs> ไอ้มันหน้า คล้ายๆนี่เลยนะไอ้ใครว่าผมเรียกไม่ถูกอะ รายการคนท้าผีโอ้โหโอ้โหโอ้โหแก๊งแบงแก๊งแบง เยอะจัด ปลามาปลากลับไม่โกง เฮ้ยเดี๋ยวผมอยู่ไกลขนาดนี้มันยังเดินได้อีกเหรอ โอ้โหกระสุนหมด แบบโคตรไว โหแต่ยิงมันมากครับผมยิงมันมาก อ๋อไปไม่ได้ อ้าว <laughs> ไม่ใช่ไปเฮ้ยแล้วคือ เป็นตัวประกันที่เดินได้โดยไม่สนว่าตำรวจมันจะอยู่ตรงไหน โอ้โห นี่อัปเกรดแล้วใช่ไหม <laughs> ปกติคือถ้ากาดเดินมาขนาดนี้มันจะนั่งแล้วครับผม Hands up นิว โอเคแล้วก็ คุ้มกันไอ้นี่ คุ้มกันโอ้โหสวิตช์อยู่นี่ แป๊บโอ้โหยิงมันมากครับผม เชนอยู่นี้แล้วกัน นี่มานี่บอท ไอ้นี่ห้องสีเขียวครับผมแสดงว่าห้องมันการันตีตรงนี้แน่เลย คือสามารถใส่แม็กได้ผมมันจะมีแม็กอันนึงที่อัปเกรดแล้วบวก magazine ให้อีก10อันนะผม แสดงว่ายิงรัวขึ้นอีกไปอีกนะผม แต่ถ้าไม่เล่นกับบอทนี้แนะนำนะผมอย่ารัวมาก damage ถือว่าดีอยู่นะผมเพราะว่า fire rate มันสูง โอเคมาแล้ว มาครับผมโอ้โหไวจัดจัด ต้องหาโค้ดดิปะเนี่ย M Zamora ใช่ไหมเดี๋ยวรอมัน Objective ขึ้นก่อน ถ้านายออกไปเคลียร์ square จะมีอะไรให้ก็ได้ Send the beast โอ้ส่ง the beast มาอีกแล้ว <laughs> อุ้ยอุ้ยโดนซะ พาราเบลัมหน่อย โอเคออกไปโอ้โห แล้วไงล่ะครับเจอพาราเบลัมก็ตายหมดนะฮะ คือผม ชอบมากเลยปืนพกอันเนี้ยชอบเก็บตัว special มากโดยเฉพาะ Dozer เอาละส่ง flare อันนี้มัน Sicario perk ไม่ใช่เหรอ ฮะอันนี้มัน Sicario perk ไม่ใช่เหรอ โอเคแล้วก็เอาผมรอ โอเคกำลังส่งของมาแล้วอุ๊ย วูบ มาแล้วเหรอนี่ไง เล็งไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไร <laughs> อ๋อมีแค่เดียวไหมโอ้โหอันเดียวก็บ้าแล้ว อันเดียวก็บ้าละ <laughs> เดี๋ยว มึงโยนอะไรไกลขนาดนั้น
That's how to get things done, yeah? They won't be gone long.
มาเร็วมาเร็ววูบ อุ้ยโอ้โหครึ่งหลอดเอง ไป โอ้ย taser โห แนะนำเลยครับผม ต้องเล่น perk bot บวกกระสุนนั่นแหละ ไม่งั้นไม่น่าไหว เรียบร้อย แล้วก็ดิวไปครับผมเป็น The Beast ดิวที่ไม่มีการอัปเกรดนะผม แต่สามารถน่าจะหยุดได้แล้วมั้งคิดว่านะ น่าจะมีคนมาหยุดได้เพราะไม่งั้นไม่ขึ้นว่า Protect Deal หรอก วุ๊บคุมให้ด้วย เชนมังนี้ Stay ฮิสตันตรงนี้คุมไป โอ้ วุ๊บมาตรงกลางหน่อย ตรงนี้ นี่แหละ มีคนคุมครับผมไม่มีใครเข้าไปแน่นอน ผมว่ามันก็ดีอยู่นะไอ้ปืน automatic อ่ะ เพราะว่านี่ เล่นมาเนี่ยเพิ่งจะเห็นปืน automatic เองนะเนี่ย <coughs> ข้อเสีย มันก็คือ นะครับผม fire rate สูงแต่แดกกระสุนเยอะไปหน่อย นี่ขนาด damage แค่39เองนะผมปืนนี้30กว่าๆมั้ง อ้าว มีการลมแก๊สด้วย หรืออ๋อต้องมี spare part อีก โอ้โห spare part อยู่นู้น โอ้โห แล้วไงล่ะโคเกอร์เดี๋ยวซ้าย ได้ยินทางซ้าย ใส่ตรงนู้น อ๋อเห็นแล้ว ไม่ใช่หรอ ไหนวะ ก็เห็นไอ้นี่ก็นึกว่า sniper ตรงไหนวะผมสับสนแล้วเนี่ย หุ้ยโอ้โห turret วิ่งแล้วครับผมสับตีนแตก speedrun มาไวจัด ปิดเดบิวแป๊บ อย่าได้เข้ามาโอ้ โอเค3 2 1 ซุ่มเรียบร้อย
Well, spank my bollocks, the drill is done.
<laughs> นั่นไงมันมี skill the root ด้วย อุ้ยโอ้โห โดเซอร์ก็ตายอยู่น่าเป็นบอทแล้วแหละ รูท4โอ้แฟดอีกแล้ว นี่ก็เปิดช้าเป็นบิ๊กแบงอีกแล้ว หยอดน้ำมันซะมันหยอดน้ำมันซะมันนะครับ ไข่ฟาเบิร์ด1อัน แล้วก็โรมานอฟอีก3ผมคิดว่าผมคงไม่น่าไหว งั้นเอาไปแค่2 3 4อันแล้วกัน โอเคฮะต่อไป เราก็ ใช้ zipline ที่เรามีมา เพราะไม่งั้นคงเนี่ยจะได้เดินไกลแน่ ยิงไม่โดนอีกโอ้โห นี่ไง zipline มาอยู่ อุ้ยโอ้โหยิงแม่นจังนะเราเนี่ย อยู่ไหนวะ เห็นดังปั้งแต่ไม่เห็นตัว นู่นนู่นนู่นโอ้โห ยังไกล ออกมาสิโผล่นะเหลือตัวเดียวเองไง มึง stagger นานไปไอ้ทิศ stagger นานไป ดูมันยังไม่ออกมาเลย โยนตรงไหนวะ โหบอท เดินมาหน่อยฮะ
You got that done well. Short breather, but they'll be back.
โอเค แต่มันก็ใกล้อยู่นะผม
Okay, now you can take all of Vlad's special loot and bring it out to the van.
รับทราบฮะ ไหนวะใส่ ได้ยินแต่เสียงเนี่ย ลงไปแล้วฮะไม่รอแล้ว รีบจบเลยแล้วกัน จบไว้ยิ่งดี อ๋อนี่ไงรู้ตรงนี้ ชืบ โรมันนอฟชืบ อ๋อหนัก เออ เรียบร้อย
Seems happy. You can leave at your
ตอนนี้นายก็ออกไปได้แล้ว เยี่ยม เอาได้ achievement ด้วย <laughs> Gunpowder Glory เฮ้ย ได้ไงวะ อ๋อ คือผมกะจะทำ achievement อันนั้นไว้ทีหลังเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยได้ achievement เฉยเลยอะไรวะ โอ้โห พอไม่ได้ทำแม่งได้ง่ายขนาดนี้เหรอ achievement อันนั้นคือต้องกันไอ้นี่นะครับผม กันไอ้น้ำพุอ่ะไม่ให้พวกตำรวจมันเข้าน้ำพุนะครับผม คล้ายๆ King of Hill ในด่านอะไรวะ Garage Escape หรือเปล่ามันนี้ไม่แน่ใจนะผม แต่ว่าน่าจะใช่อ่ะ โอ้โห แม่งได้เฉย โอ้ skin ก็ขยะเหลือเกินนะผม นี่ผม Gunpowder Glory เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย นี่ครับผม อ่ะ Gunpowder Glory ในด่าน Martin Bank ครับผม เล่นมาในโหมดบูครับผม แล้วก็ ให้ก่อน ก็คือเราไม่ใช่ดิ ต้องบอกว่ากันศัตรูครับผม ไม่ให้มันเข้าไอ้น้ำพุเนี่ย ไม่ให้เข้าน้ำพุครับผม จนกว่า Escape จะมาครับผม ไอ้เหี้ยซึ่งแม่ง ผมไม่ได้ตั้งใจทำไง เอ้าแม่งได้เฉย อะไรวะ งงครับผม <laughs> งงมาก โอเคครับผมก็จบกันไปสำหรับด่าน San Martin Bank ในโหมดบูไว้เท่านี้ก่อนผม แล้วก็ไว้เจอกันในด่าน น่าจะเป็นด่าน DLC อีก 2 อันนะผม ซึ่งมาใหม่อยู่นะผม แล้วก็กำลังจะมีด่านใหม่ DLC ใหม่มาผมทำลายอื่นแล้วด้วยผมนะ ก็รอติดตามช่องผมได้ผม แต่ว่าช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยลงคลิป ในเรื่อง Payday บ่อยเท่าไหร่นะผม เพราะฉะนั้นผมจะไปหันเล่นหันไลฟ์บ่อยซะมากกว่านะผมฮะก็ถ้าใครว่างก็มาดูไลฟ์ผมได้ครับผม เย่โอเคผมก็จบกันไปสำหรับคลิป Payday 2 ในโหมดบู Storyline กันไว้เท่านี้ก่อนผม แล้วไว้เจอกันกับด่านอื่นด่านถัดไปนะผม บ๊ายบายครับ